สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันเองนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าวันนี้ผมขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์ การเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานประกอบรถยนต์ แบรนด์ GAC AION นั่นเองนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับมณฑลกวางตุ้ง เมืองกวางโจวนะครับ เราได้มาเดินทัวร์โรงงานมี GAC AION เนี่ยหลากรุ่นมากจอดโชว์อยู่ที่ด้านหน้าเลยที่เขาโชว์นะครับ มีสีแดงคันหนึงจอดเด่นตรงกลางเลย นั่นคือรุ่น Hyper เอส เอส อาร์ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นไฮไลท์ที่เป็น hypercar ของเขา แล้วก็มีอีกหลายรุ่นเลยครับ มีทั้ง Hyper จี ที AION V Plus Y Plus มีหมดนะครับ หรือแม้กระทั่ง AION เอช ที ซึ่งเราเดินกันมานะครับ เราก็ได้เห็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มของเขาเองนะครับ AION Electric Platform นะครับ ผมต้องบอกว่าแพลตฟอร์มตัวนี้ใช้อยู่ใน AION Y Plus บ้านเราด้วยนะครับ และใช้อยู่ใน GAC AION เนี่ยหลายรุ่นเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถนำไปยืดหดขยายตามไซส์ของรถที่จะทำในอนาคตได้ ที่จะเป็นยานยนต์ไฟฟ้านะครับ เราเดินกันมาต่อสักพักครับ ผมได้มาเจอกับแร่ธาตุของตัวที่จะนำมาผลิตตัวแบตลิเธียมจริงๆเนี่ยแบบใส่หลอดแก้วเห็นชัดเจนเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง ทีนี้เข้าสู่ section ของการประกอบรถยนต์ เพราะว่าที่เนี่ยผมต้องเกริ่นกันว่าทางไกด์ที่ไปกับเราเนี่ยเขาก็มีการบอกว่าโรงงานนี้ใช้การผลิตโดยการควบคุมภายใต้ระบบ เอ ไอ คุณฟังไม่ผิดครับ ใช้ระบบ เอ ไอ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างรถยนต์หนึ่งรุ่นขึ้นมา ถ้าเกิดว่าตรวจพบว่าการประกอบชิ้นนี้มีระยะห่าง หนึ่ง มิลหรือ สอง มิลเนี่ยถือว่าหลุดมาตรฐาน เขาจะ reject ตัวถังหรือว่าตัววัสดุเนี้ยออกจากลายผลิตทันที สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยลง จากการที่เป็นคนประกอบอาจจะเกิด human error ได้ การประกอบประตูตัวถังอะไรเอ่ยก็ใช้หุ่นยนต์ประกอบ ส่วนคนเนี่ยมีหน้าที่แค่ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโรงงานนี้ต้องมีกำลังการผลิตที่สูงมากๆนะครับ เพราะว่า line up หนึ่งเนี่ยรถหนึ่งรุ่นออกมาเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็ออกมาแล้ว แล้วต้องบอกเลยว่าความล้ำที่ทำให้เขาสามารถที่จะประกอบรถได้อย่างรวดเร็วและส่งรถได้รวดเร็วใน หนึ่ง ปีขายได้เป็นล้านๆคันเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมาผลิตล็อตหนึ่งแผงหนึ่งรุ่นเดียวกันสีเดียวกันทั้งหมด เขาสามารถที่จะคละสีคละรุ่นคละสเปคได้ในลายผลิตในเวลาเดียวกันอย่างเช่นคันหน้าเป็น AION Y Plus คันหลังเป็น Hyper จี ที คันต่อไปเป็น Hyper เอส เอส อาร์ ก็ทำได้ครับ แขนกลทำงานได้อย่างเป๊ะๆตามค่าที่เขา setting เอาไว้ จนมาถึง section ที่สำคัญครับของรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งไม่มีก็ไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนเลยคือตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีการใช้คนในการช่วยประกอบแล้วก็การเรียงเซลล์อยู่ เพียงแต่ว่า เอ ไอ จะคำนวณค่าประจุไฟ ค่าการชาร์จ รวมถึงความเสถียรในการวิ่งไฟฟ้าของตัวแบตเตอรี่เนี่ยตามค่ามาตรฐานหรือว่าใกล้เคียงมาตรฐานหรือไม่ อันนี้ก็มีระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ เอ ไอ ควบคุม แต่ว่าคนยังมีส่วนร่วมในการประกอบอยู่มากพอสมควรนะครับในส่วนของ section นี้ ไกด์ของเราเนี่ยก็อธิบายว่าในส่วนนี้มีการผลิตแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานนะครับ หรือว่าที่เขาเคย present ในไทยอยู่แล้วว่าใช้ปืนยิงเนี่ยไฟไม่ไหม้แบตทนไม่เกิดอุบัติเหตุ เดินกันมาสักพักนะครับ เราก็ออกจาก section ในการประกอบรถยนต์เนี่ย ทีเนี้ยทางไกด์ทัวร์เราก็พาไปเดินในส่วนของสนามทดสอบครับ มีรถยนต์ให้เราลองด้วยกันเนี่ยประมาณ สาม รุ่นนะครับ ที่ผมเห็นก็จะมี AION V Plus นะครับที่เป็น เอส ยู วี มี Hyper จี ที อีกคันหนึ่งเป็น เอส ยู วี สีแดง แต่ว่าคันนั้นเราไม่ได้ขับนะครับ ก็จะมีแค่ สอง คันสามคันที่เราได้ทดสอบวนๆกันไป ต้องขอเกริ่นว่าผมไม่ได้ขับ เพราะว่าทริปนี้เขาให้ทางผู้เชี่ยวชาญของโรงงานจีนเนี่ยเป็นคนพาเราทดสอบนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า instructor เนี่ย ผมได้ลองตัวรุ่น V Plus ภายในรถประกอบดี การเก็บเสียงวัสดุทุกอย่างดีนะครับ ก็ทดสอบอัตราเร่งนะครับ กดปื้นออกไปโอ้โหตามวิสัยของรถไฟฟ้าครับ มีพละกำลังที่ดี แล้วก็วิ่งได้รวดเร็วมาก เพียงแต่ว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ยผู้ผมขออนุญาตทดสอบเองดีกว่าในรอบหน้า เพื่อที่ว่าเราจะได้จับสัมผัสได้ว่าเออมันดียังไงนะ ซึ่งในรุ่น V Plus เนี่ยมีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่เขานำมาโชว์เราครับ เขาใช้ระบบมือถือหรือแอปพลิเคชันในการที่จะสั่งการรถให้หาที่จอดรถเอง หรือว่าถอยจอดรถเองได้ หรือแม้กระทั่งเรายืนอยู่ตรงไหนก็ตาม เอ้ยขี้เกียจเดินจังเลยอากาศร้อน เรากดเรียกรถให้มารับเราได้นะจุดที่มือถือตั้งอยู่ตรงนั้น ซึ่งรถก็จะทำงานโดยใช้ระบบเรดาร์เนี่ยในการจับตัวถนน และขับมาตามเส้นทางที่ถูกต้องเพื่อมาหาเรา หลังจากเสร็จที่โรงงานนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปดูอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ Design Center และเป็นพิพิธภัณฑ์ในตัวด้วย ได้เห็นการออกแบบรถยนต์รุ่นต่างๆเนี่ยมากมายที่จะเป็นรุ่นใหม่ในอนาคต หรือแม้กระทั่งการเก็บข้อมูล การวิ่งจราจรบนท้องถนนจริงๆ ของรถยนต์แต่ละรุ่นใน GAC AION เนี่ยเขาก็นำตรงนี้มาเป็น Big Data ในการที่จะใส่เข้าไปในตัวรถ เวลาที่ต้องมีการอัปเดต patch หรือว่าระบบในอนาคตเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการทำให้ระบบขับขี่ของรถเนี่ยมันเสถียรขึ้น แล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น รวมถึงส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็ได้มาเดินดูโน้ตฮาวต่างๆ ที่เขาได้สร้างสรรค์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแพลตฟอร์มตั้งแต่รุ่นแรกเลยยันรุ่นล่าสุดอย่างแพลตฟอร์ม จี พี เอ็ม เอ เนี่ยก็ได้มีการสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ในรถยนต์หลายรุ่น รวมถึงตัวเทคโนโลยีมอเตอร์เนี่ยก็มีการบอกว่าสร้างยังไงทำยังไงขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปเห็นมาเนี่ยมันก็เกิดการฉุกคิดขึ้นมาว่า GAC AION ทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งแบรนด์จีนหลายๆแบรนด์ทุกวันนี้มีการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของตัวเองขึ้นมาเนี่ยแทบจะเทียบเท่าสากลโลกแล้วนะครับแม้กระทั่งโรงงานประกอบเนี่ยโอเคอาจจะมีโรงงานยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นประเทศอื่นที่ใช้ระบบ เอ ไอ ในการผลิตรถยนต์แต่ว่าที่เนี่ยมีการใช้ระบบ เอ ไอ ที่ทำด้วยตัวเองและ set up ด้วยตัวเองนะครับสร้างขึ้นมาเองในการที่ประกอบรถยนต์หนึ่งคันแล้วกำลังผลิตเนี่ยปีหนึ่งเป็นล้านล้านคัน ซึ่งเราต้องหันมามองจีนยุคนี้ใหม่นะครับว่าเออเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงต่อในพัฒนาการข้างหน้า หรือแม้กระทั่งการที่เขาจะมาลงทุนในประเทศไทยตั้งโรงงานในประเทศไทยอย่างจริงจังเนี่ยจะเป็นยังไงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยีในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าที่จีนเนี่ยเขาก็ได้มีการลงหลักปักฐานเทคโนโลยีไปเยอะเนาะแม้กระทั่งหัวชาร์จเองเนี่ย GAC AION ก็เป็นคนทำเอง สถานีชาร์จในเมืองก็โดย GAC AION ค่อนข้างเยอะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามครับในอนาคตว่าทาง GAC AION เนี่ยจะมีบทสรุปออกมายังไง และจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทย และที่จีนจะเป็นยังไงต่อ จะเหมือนกันทั้งสองประเทศไหม เรามารอติดตามกันที่ประเทศไทยอีกทีหนึ่งนะครับ